ไม่ส่วนฉันเข้าใจคุยมาและไม่เข้าใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันนั้นรอรอเธอ ฉันได้ไหมมารักกันเหนื่อยก็พักกันไม่ส่วนฉันเข้าใจคุยมาและไม่เข้าใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันนั้นรอรอเธอ
เธอกับฉันเหมาะสมกันเหมือนดิ่งทองกับใบรับรองแพทย์ใครไปสักคนโลกคงหม่นหมองแค่เนี้ยรับรองแย่เป็นคนจนจนตอนนี้ยังบ่มีแฟนเดินหวดคนทั้งคูบอลจะหาเป็นน้องให้คุณ
อยู่แต่สวนนี้
เลยลองมาชวนคิดไม่ต้องมามัวคิด
ใช่
ขุยอันขุยอัน
อ่าอ่า and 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 คุยอัน and คุยอันนี้อันนี้อันนี้
นี่ sleep ขุยอัน sleep
คุย
ขุยอัน sleep
อันนี้ I think คุยอันอันนี้อันนี้ไม่ดีไม่ดี cannot this one just this one this one go อันนี้คุยอันคุยอันอันนี้ไม่ดีคุยอัน just อืมใช่ใช่ใช่
ชิงเหรอ new song new song ชาลี new song ชาลี รอหนูที่คูบอลพีท say รอหนูที่คูบอลพีท follow me
停止播放音乐，小度，Stop 呀，Stop，小 度
Calm down calm down calm down calm down
小度，停止播放音乐。
รอหนูที่คูบอล again รอหนูที่คูบอล
อะอะไรนะ
New song new song รอหนูที่คูบอล
อะไรนะ Once again
รอหนู
ตรหนู
ที่
ที่
คูบอล
คูบอน
again new song of ชาลี
ที่คูบอน
อีกทีหนึ่ง
ไอ้ที่นั่น
รอหนูที่คูบอล
รอนมที่คูบอน
New song do you know new song ชาลี
I know I know
โอเค ดู
I know
Please follow me.
I follow you.
พวกพี่นั้นนั่งรอหนูหนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนเองบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อนถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix หรืออยู่พรหนูเลี้ยง
อยากชวนหนูไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีอะแบบว่าเซ็กซี่อะ baby กระบอกตัวเธอนะเอ็กดีเราก็นั่งสบายด้วยกันแล้วก็ประมาณกันเซ็กซี่อะไปกันไหมไปเปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไปไรแล้วเราจะพร้อมจะไปก็ let's go now
ฉันได้ไหมมารักกันเหนื่อยก็พักกันไม่ส่วนฉันเข้าใจคุยมาและไม่เข้า ใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันนั้นรอรอ
เธอกับฉันเหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองกับใบรับรอง
สวยมาก
จริงเหรอ my sister
Yeah.
do you do you uh see นี่จริงเหรอ
ใช่
ขุยอันขุยอัน
อ่าอ่าอ่า and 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 奎安 and 奎安อันนี้อันนี้อันนี้
นี่ sleep ขุยอัน sleep
奎
ขุยอัน sleep
อันนี้ I think 奎安อันนี้อันนี้ไม่ดีไม่ดี cannot this one just this one this one go อันนี้奎安奎安อันนี้ไม่ดี奎安 just อืมใช่ใช่ใช่
Good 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 ขุยอัน
ใช่อันนี้ไม่ได้奎安อันนี้脖子อันนี้ไม่ได้奎安 just can this one อันนี้奎安ไม่ได้
อื มขุยอันคอไม่ได้อ๋อ
ใช่ไม่ได้อืมใช
I know
่
understand understand
ใช
โอเค่โอเค
ใช่
น่ารักไหม เอ็ม วี น่ารักไหม
sweet หวานมาม่าหวานมาม่า
สูง หวานมากมาก
หวานมาม่า
หวาน
หวาน
มากมาก
มาม่า
so sweet
so sweet ใช่ so sweet ใช่
yes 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 นี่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 ขุยอันนี้ขุยอันนี้ <coughs> พี่ชาลีนี่พี่ชาลีนี่ปึ๊บพี่ชาลีนี่ motorcycle motorcycle ปั๊บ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 
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะอะไร
เฮ้ยนี่นี่ปึ๊บปึ๊บอืมเฮ้ยจริงเหรอนี่นี่นี่ทับทิมกรอบทับทิมกรอบนี่
อ่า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 อ้าว sweet อร่อยอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากๆ
อร่อยมากมากใช่
ขุยอันขุยอัน don't shy
อืม
ขุยอัน don't shy
จงชายค่ะอะไร
ขุยอัน don't don't shy don't shy ไม่เขินนี่
อืม
นี่นี่ขุยอันนี้มับ
<laughs> ต้นใช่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 ต้นใช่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 
Motorcycle motorcycle เจ็ตสกีเจ็ตสกีแล้วก็จักรยานจักรยาน อีกสักรอบหนึ่งจริงเหรอก่อนจะไปนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาปั่นวิวให้กับน้องสาวหน่อย
啊，不行，脖子好痛，
สักรอบหนึ่ง one song
我脖子好痛，我不能弯。
new song again new song again before goodbye new song again
嗯OK。
พวกพี่นั้นนั่งรอหนูหนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนเองบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อนถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix และอยู่พรหนูเรียกเอา
อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดียังแบบว่าเซ็กซี่ baby ก็บอกว่าเธอน่ะเอ็กซี่เราก็นั่งสบายด้วยกันนะก็บอกมันก็เซ็กซี่ไปกันไหมไปเปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไปไรเราจะพร้อมจะไปก็ let's go
ฉันได้ไหมไม่รักกันเหนื่อยก็พักกันไปส่วนฉันเข้าใจคุยมาและไม่เข้าใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันนั้นรอรอเธอ
เธอกับฉันเหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองกับใบรับรองแพทย์ขาดใครไปสักคนโลกคงหม่นหมองแค่เนี้ยรับรองแย่เป็นคนจนจนตอนนี้ยังบ่มีแฟนเดินอวดคนทั้งคูบอลจะหาว่าน้องไม่ควรแย่
พี่อยู่แต่สวนนี้เลยลองมาชวนคิดไม่ต้องมามัวคิดคูบอลพี่ตัวคิดโอเคพี่ไว้มาใส่พันซีซีได้ไปด้วยกันเป็นคนกับฟันดีดีรอยยิ้มเธอนั้นมันเป็นแค่ฉันที่มีออกหักไหลก็อยากสมบัติ
พวกพี่นั้นนั่งรอหนูหนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนเองบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อนถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดูใน
Wow.
พอ
Wow.
อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีแบบว่าเซ็กซี่
Wow. So sexy.
เราบอกว่าเธอน่ะเอ็กซี่เราก็นั่งสบายด้วยกันนะก็บอกมันก็เซ็กซี่ไปกันไหมไปเปล่าถ้า
So sexy ทุกคน
เกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไปไรเราจะพร้อมจะไป
So sexy.
Again again เพื่อเป็นการโปรโมทโปรโมท new song โปรโมท
So sexy.
ขุยอันชิงเหอ you stand you stand ขุยอัน you stand ชิงเหอ you stand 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 stand
อันนี้现在อันนี้ไม่ได้นะ
หนูอยู่ที่คู บอน
Just one.
นั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนเองบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อนถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix และอยู่พรหนูเรียกเอา
อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดียังแบบว่าเซ็กซี่ baby ก็บอกว่าเธอน่ะเอ็กซี่เราก็นั่งสบายด้วยกันนะก็บอกมันก็เซ็กซี่ไปกันไหมไปเปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไปไรเราจะพร้อมจะไปก็ let's go now
ฉันได้ไหมไม่รักกันเหนื่อยก็พักกันไปส่วนฉันเข้าใจคุยมาและไม่เข้าใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันนั้นรอรอเธอ
เธอกับฉันเหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองกับใบรับรองแพทย์ขาดใครไปสักคนโลกคงหม่นหมองแค่เนี้ยรับรองแย่เป็นคนจนจนตอนนี้ยังบ่มีแฟนเดินอวดคนทั้งคูบอลจะหาว่าน้องไม่ควรแย่
พี่อยู่แต่สวนนี้เลยลองมาชวนคิดไม่ต้องมามัวคิดคูบอลพี่ตัวคิดโอเคพี่ไว้มาใส่พันซีซีได้ไปด้วยกันเป็นคนกับฟันดีดีรอยยิ้มเธอนั้นมันเป็นแค่ฉันที่มีออกหักไหลก็อยากสมบัติ
พวกพี่นั้นนั่งรอหนูหนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนเองบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อน ถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix และอยู่พอ หนูอยากเอา
อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีอะแบบว่าเซ็กซี่อะ baby ก็บอกหนูเธอนะเอ็กซี่เรามานั่งสบายด้วยกันแล้วก็ประมาณกันเซ็กซี่อะไปกันไหมไปเปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไปไรเราจะพร้อมจะไปกับ Let's go now
ถ้า หนูมาเป็นแฟนพี่พี่นั้นจะคอย take care การันตีได้เลยว่าพี่จะเป็นได้แฟนจะไม่ปล่อยน้องเหงาจะไม่มีทางได้แอร์ถ้าหนูเบื่อเจสกีก็ไปนั่งเมอร์เดสแทนถึงพี่จะด่าหอมอยู่ในโหมดอิตตี้พี่ลองกล่องพี่ไปกินลองวิสกี้ไม่ได้เจ้าชู้และไม่ได้ร้ายใจหัวใจดวงนี้ฉันไปเอาให้ใครให้เธอคนเดียวฉันจะไม่เอาหัวใจดวงน้อยดวงนี้เท่านั้นที่ฉันจะมอบให้ไป
รถเมล์รถบัสรถไฟจะนั่งรถเบนซ์จะนั่งฮุนไดไปกินของหวานแล้วไปทานขนมไทยไปด้วยกันไหมถ้าเธอไม่สนใจสนุกจะไปเล่นรถก็มีให้ค่ะสิ่งเดียวที่ผม
Oh yeah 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 พี่ทอม
เฮ้ย ของนี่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 
you so sexy.
รอหนูอยู่บนเตียง บางที
Yeah yeah yeah
มัน
No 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 ไม่ไม่ไม่มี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 
ยังไงหนูเข้ามาดู
Don't worry don't worry มีมีมีเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นะฮะมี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  Don't worry don't worry เดือนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะอันนี้พี่ทอม so sexy ทุกคน TikTok I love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  TikTok
อ่า sit down sit down dance sit down dance
被被警告了，太爱西瓜。
พี่นั้นนั่งรอหนูหนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียง
อันนี้พี่ทอม
มันฟูนอนพี่ไม่ได้เจ้า
พี่ทอม พี่ทอม
โอเค yes
พี่พวกเรา together together dance ทำไม just you only you sexy ซิเหอไม่มี
อ่าซิงเหอ no no sexy ซิงเหอ cover cover body โอเค yes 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 อ่าพี่ทอม very sexy very sexy cover ขุยอัน
ใช่ ใช่
sexy sexy
ใช่ใช่โอเคโอเคโอเค
อ่า พี่ทอม sorry พี่ทอม sorry พี่ทอม sorry อืม warranty from
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ how do you feel this M V?
Very good. I think ซิงเหอเอ่อไม่ได้กลับบ้านไทยแล้วอืมบ้านไทยแล้วอืมเอ่อทุกคนอันนี้อันนี้พี่ทอมปิ้งแล้วอันนี้พี่ทอมปิ้ง fly ใช่ fly แล้ว อันนี้พี่ทอม fly แล้ว fly จริงๆ fly แล้วอันนี้ที่ทอมไลฟ์ไม่มีแล้ว